แต่นาวาบอกจะกินหมู ถามย่ามีหมูไหมมีลูก ชายปลูกเองด้วยค่ะข้างบ้าน กระชายใบมะกรูดโหระพาของที่บ้านหมดเลยค่ะ ว่าไม่เยอะก็เยอะอยู่นะคะเพื่อนขา กินกับข้าวก็ได้กินกับขนมจีนก็อร่อย อันนี้ต้ม สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้แกงเขียวหวานหมู น้องนาวาบอกอยากกินแกงเขียวหวาน กับ เครื่องแกงใส่บ่ได้หลายค่ะเดี๋ยวน้องนะ ใส่น้ำตาลโตนดค่ะ ปรุงรสตาม ผัดเครื่องแกงค่ะให้หอมๆ แต่นาวาบอกจะกินหมู ถามย่ามีหมูไหมมีลูก ใส่เกลือ ก็แค่นั้นแหละค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ปรุงรสตามใจชอบอะค่ะเมื่อกี้ใส่กะปิเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรส ใส่รสดีใส่มาหลายค่ะเดี๋ยวหลานสิเผ็ด แต่เป็นเครื่องแกงใต้ค่ะซื้อมากิโลครึ่งลูกซื้อมาแล้วก็แบ่งใส่ถุง ใส่มาหลายค่ะเดี๋ยวหลานสิเผ็ด แต่เป็นเครื่องแกงใต้ค่ะซื้อมากิโลครึ่งลูกซื้อมาแล้วก็แบ่งใส่ถุง ใส่มาหลายค่ะเดี๋ยวหลานสิเผ็ด แต่เป็นเครื่องแกงใต้ค่ะซื้อมากิโลครึ่งลูกซื้อมาแล้วก็แบ่งใส่ถุง ใส่กระชายลงไป เป็นแบบง่ายๆยำ ทำต้มยำทำ ต้มแซ่บได้ค่ะ น้องนาวาบอกอยากกินกับขนมจีน ใส่เกลือ ก็แค่นั้นแหละค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ ทำแบบง่ายๆสิใส่นมลงไปด้วยค่ะนมโรงเรียน ไว้มึงตอนสุกเนาะ มะเขือค่อยใส่ มะเขือเดี๋ยวค่อยใส่ ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะเราปลูกเองค่ะพี่น้องจ๋า เคี่ยวสักหน่อย ใจชอบค่ะเพื่อนจ๋า ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์คขอบคุณ AI ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้งกันค่ะใส่มาหลายค่ะเดี๋ยวหลานสิเผ็ด แต่เป็นเครื่องแกงใต้ค่ะซื้อมากิโลครึ่งลูกซื้อมาแล้วก็แบ่งใส่ถุง สินะคะ ทำแบบง่ายๆสิใส่นมลงไปด้วยค่ะนมโรงเรียน กินด้วยกินกับข้าวด้วยย่าว่าซั่น หมู ใช้ปลูกเองด้วยค่ะข้างบ้าน กระชายใบมะกรูดโหระพาของที่บ้านหมดเลยค่ะ เราปลูกเองค่ะพี่น้องจ๋า เคี่ยวสักหน่อย ใส่เกลือ ก็แค่นั้นแหละค่ะพี่น้องจ๋า ใช้ปลูกเองด้วยค่ะข้างบ้าน กระชายใบมะกรูดโหระพาของที่บ้านหมดเลยค่ะ ใส่กระชายลงไป เฮ็ดแบบง่ายๆผัดกะปิลงไปน้ำค่ะกะปิ จกกับมือโหลดค่ะ กินด้วยกินกับข้าวด้วยย่าว่าซั่น หมู ใส่กระชายลงไป เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะ ทำแบบง่ายๆสิใส่นมลงไปด้วยค่ะนมโรงเรียน ใส่กระชายลงไป เฮ็ดแบบง่ายๆ น้องนาวาบอกอยากกินกับขนม สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้แกงเขียวหวานหมู น้องนาวาบอกอยากกินแกงเขียวหวาน ก็ ใส่กระชายลงไป เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ปรุงรสตามใจชอบแล้วค่ะเมื่อกี้ใส่กะปิเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรส ใส่รสดีแต่นาวาบอกจะกินหมู ถามย่ามีหมูไหมมีลูก เครื่องแกงใส่บ่ได้หลายค่ะเดี๋ยวน้องนะ ใส่น้ำตาลโตนดค่ะ ปรุงรสตาม เนื้อก็มีค่ะ เนื้อสดก็มีเนื้อเปื่อยก็มีค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ปรุงรสตามใจชอบแล้วค่ะเมื่อกี้ใส่กะปิเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรส ใส่รสดี แกงใส่มะเขือค่ะมะเขือเอามาจากนามะเขือก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะ เนื้อก็มีค่ะ เนื้อสดก็มีเนื้อเปื่อยก็มีไว้มึงตอนสุกเนาะ มะเขือค่อยใส่ มะเขือเดี๋ยวค่อยใส่ ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ เนื้อก็มีค่ะ เนื้อสดก็มีเนื้อเปื่อยก็มีใช้ปลูกเองด้วยค่ะข้างบ้าน กระชายใบมะกรูดโหระพาของที่บ้านหมดเลยค่ะใจชอบค่ะเพื่อนจ๋า ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณม้าขอบคุณ AI ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้งกันค่ะ ว่าไม่เยอะก็เยอะอยู่นะคะเพื่อนขา กินกับข้าวก็ได้กินกับขนมจีนก็อร่อย อันนี้ต้มไส้มะหลายค่ะเดี๋ยวหลานสิเผ็ด แต่เป็นเครื่องแกงใต้ค่ะซื้อมากิโลครึ่งลูกซื้อมาแล้วก็แบ่งใส่ถุง ซี่โครง กระดูกหมูอ่อนกระดูกหมูอ่อนซี่โครงกระดูกหมูอ่อน ต้มเปื่อยไว้ค่ะ เวลานั้นก็ทำต้มกินด้วยกินกับข้าวด้วยย่ากัน หมู สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้แกงเขียวหวานหมู น้องนาวาบอกอยากกินแกงเขียวหวาน ก็ใส่มะหลายค่ะเดี๋ยวหลานสิเผ็ด แต่เป็นเครื่องแกงใต้ค่ะซื้อมากิโลครึ่งลูกซื้อมาแล้วก็แบ่งใส่ถุง สิไว้มึงตอนสุกเนาะ มะเขือค่อยใส่ มะเขือเดี๋ยวค่อยใส่ ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะก็นะคะ ทำแบบง่ายๆสิใส่นมลงไปด้วยค่ะนมโรงเรียน กินด้วยกินกับข้าวด้วยย่ากัน หมู ผัดเครื่องแกงอ่ะให้หอมๆ เนื้อก็มีค่ะ เนื้อสดก็มีเนื้อเปื่อยก็มีมึงตอนเสร็จ เครื่องแกงใส่บ่ได้หลายค่ะเดี๋ยวน้องน้ำ ใส่น้ำตาลโตนดค่ะ ปรุงรสตามผัดกะปิลงไปน้ำค่ะกะปิ จกกับมือโหลดค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ปรุงรสตามใจชอบแล้วค่ะเมื่อกี้ใส่กะปิเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรส ใส่รสดีกินด้วยกินกับข้าวด้วยย่ากัน หมู ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลย ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อกี้ใส่กะปิเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรส ใส่รสดี ใส่บ่หลายค่ะ เดี๋ยวหลานสิเผ็ด แต่เป็นเครื่องแกงใต้ค่ะ ซื้อมากิโลครึ่ง ลูกซื้อมาแล้วก็แบ่งใส่ถุง ซี่โครง ซี่โครงกระดูกหมูอ่อน กระดูกหมูอ่อน ซี่โครงกระดูกหมูอ่อน ต้มเปื่อยไว้ค่ะ เวลานั้นก็ทำต้ม ใส่บ่หลายค่ะ เดี๋ยวหลานสิเผ็ด แต่เป็นเครื่องแกงใต้ค่ะ ซื้อมากิโลครึ่ง ลูกซื้อมาแล้วก็แบ่งใส่ถุง กินด้วย กินกับข้าวด้วยย่าว่าซั่น หมู